สิ่งหนึ่งที่ต่างกันมากระหว่างคนรวยกับคนจน คือสิ่งที่อยู่ในหัว คือสิ่งที่อยู่ในหัวของหลายๆ คนที่ครูเล่าไปให้ฟังว่าเงินสี่ด้านมีคนทำเงินใน สี่ ช่องทาง คือช่องของ Active Income จะมี สอง ช่อง และช่อง Passive Income จะมีอีก สอง ช่อง ช่อง Active Income เนี่ยจะมีช่อง Dependent กับช่องของ Autonomy คือคนทำงานประจำกับคนที่เออจะต้องทำงานด้วยตัวเอง ถ้าไม่ทำถ้าหยุด เงินจะไม่เข้าเขาเราต้อง active ตลอดเวลาคำว่า active คือเราต้องทำตลอดเวลา ส่วน business นะคะ business model business system กับ investment เป็นช่องของ passive เป็นเจ้าของธุรกิจ เรามีธุรกิจเราจะทำยังไงให้ทุกคน solution ครูคุยถึงช่องของ business กับช่อง investment เรารู้ concept เรารู้ mindset แล้ว แล้วมันจะมีในทุกคอร์สรวยไม่ต้องรอเกษียณเนี่ยทุกหน้าที่การงาน เป็นช่อง passive คือแม้แต่คนตกงาน